โบสุดๆสามล้าน
ห้อย ห้อยน้อยต่อราคางัวกันบาดนี้เอา
สุดสามล้าน
ต่อกันผู้หนึงห้าหมื่นแปดผู้ขายหมื่นแปด
เจ็ดพัน
ผู้ซื้อให้สามหมื่น
เจ็ดพัน หนึ่งหมื่น
ให้ให้จักบาทนั่น
เจ็ดพัน
ฮะ
ไอ้เจ็ดพันครับ
ตัวไหน
ต้นแดงตัวแดงนี่
หมอนี่ขายหลายไปได้บาทนี่
สามหมื่น
ขายสามหมื่น สามหมื่นมันสี่ตัวว่าแม่นบ่
หมอบอกอ่ะ เอาหมอเอาหลายเกินผมอีก
โอ้หมอหลายเกินโพด
ผมมันได้เจ็ดพันนี่
ให้เจ็ดพันขายอยู่บ่เจ็ดพันตัวเดียวนั่น
บัว
มันเป็นอย่าง
ลดทุน
รุดทุน
แล้วนี่สุดนั่ง
สุด สุดสุดแล้วบ่
สุดแล้วนี่ยัง
โอ้หมอก็ไปศึกษามาอย่างดี <laughs> วิธีตัว
เก้าหมื่น
สุดสุด เก้าหมื่น
น้องน้อยถง
เจ็ดพัน
โอ้ เจ็ดพันอยู่ข้ามเดียวว่าไปใส่มาใส่ยักเทีย
สองตัวนี่บอก
ตัวเดียวนี่มันจะเจ็ดพันต่อกันอยู่นี่ห้อยหน่อยนี่
สี่พันไปค่ะสี่พัน สี่พันบ่
โอ้
ห้าพัน
ต่อกันเป็นนะ
ห้าพันผู้สองตัวน่ะ
เจ้าว่าหมอนั่นว่า บ่ไปเรียนน่ะเศร้าเศร้าเรียนแล้วว่าซั่นเป็นได้ห้อยว่าซั่น
ห้าพันบวกมันลดทุนแล้ว
ซันเดย์นี่บ่สู้หมอดอกแก่กว่ากัน
อันนั้นอยู่ปอไหนแล้ว
มสองพุ่น
หืม
มสองว่าซั่น
คนน้อยเคะ
คนแฉะเด้นี่นะ
ดีๆจะบาท ห้าหมื่น
บ่ได้กันดอกคันผู้หนึงห้าหมื่นผู้หนึงสาม เจ็ดพัน เจ็ดพันอยู่นี่
เอาสองหมื่นป่ะ สองหมื่นก็ประมาณ
โอ้เด็กหน่อยพี่น้องในห้อยมันกำลังซ้อม
สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยงัวห้าค่ะ
ซ้อมซ้อมต่อรองราคางัว
เก้าสี่งัวเฮา
จบกันจบกันเอาเงิน
ขายเจ้าหา
ใส่ละเงินต่อบ่มีเงินเด้บ่บ่ได้เด้
งัวเฮาขายเจ้า งัวเฮาขายเจ้าสี่เอาแม่
<laughs>
มีเงินอยู่บ่ล่ะงัวเฮาขายเจ้าสี่
มี
ทางรถมาได้
มีเงินบ่มันบ่เอาเงินเด้อมา
ขายงูเอามาซื้องัวเฮาก่อนเอาแต่ขาย
โอ้ เรียนรู้กำลังเรียนรู้กำลังศึกษาวิธีต่อพี่น้องในห้อยในห้อยน้อยกำลังฝึกเป็นในห้อยดีแล้วดีแล้ว